สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาญชัยห้าบาทนะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดบางชันครับผมมากับวีลินนะครับ วันนี้เราจะมาทำบุญนะครับแล้วก็จะมาขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่คิดว่าแบบว่าอยู่ใกล้กรุงเทพแล้วก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ สายกลางคืนไม่ควรพลาดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป บูชาดอกไม้ใช่ไหมแล้วก็หยอดตู้ทำบุญนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาบูชาดอกไม้ครับผมดอกกุหลาบธูปเทียนกันนะครับผม ไปไหว้องค์ปู่นะครับ นี่เลยเอาชุดไหนดีพลอย
ชุดละร้อย
นี่นะชุด เราชุดนี้นะครับชุดขอพรนะครับพานกุหลาบนะครับผม ความมั่นคง ดาวเรืองเจริญรุ่งเรืองผลไม้เท่ากับของความอุดมสมบูรณ์นะครับชุดละเก้าสิบเก้านะครับ ชุดละเก้าสิบเก้านะครับผม อ่าเราหยอดเลยนะครับเดี๋ยวเอาอันนี้เอาให้ เอาเอาให้พลอยก่อนแล้วกันนะ ไหนพลอยเอาไหนอันนี้นะ
อันนี้สวย
สวยไหมอันนี้
สวย
โอเคครับผมอันนี้ของพลอยนะครับ วันนี้มากับน้องด้วยนะ อันนี้ของน้อง นะครับแล้วก็ของผมนะครับอ่ะ
ผมหยอดตังค์ยังอ่ะ
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสแกน อ่ะยืมตังค์ก่อน แล้วของน้องเลย
ให้ให้
ให้ นะครับหยอดทำบุญกันนะครับผมเอาอีกอันหนึ่งไหม มาไถไถ เดี๋ยวก่อนนะชุดคือได้คือคือเลือกได้ใช่ไหม
อุ้ยเอากล้วยด้วยดิ
ดอกไม้กับ
น่าจะเลือกได้
อ่าแล้วก็เอานี้ด้วยนะครับ
เอาแบบไม่เหมือนกันดีไหมอ่ะ
อ่าเอาแบบไม่เหมือนกันดีกว่า
เอาดอกกุหลาบด้วย
เอาแบบไม่เหมือนกันดีกว่านะครับ เอาอันข้างในสวยๆ อ่าอุ้ยอันนี้สวยนะ สวยนะครับอันนี้ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจุดที่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับผมขั้นตอนการไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณวัดบางชันนะครับ หนึ่งครับนำของที่จะถวายมาตั้งที่โต๊ะด้านหน้าก่อนนะครับก็จะมี เนี่ยครับพานที่เรามานะครับน้ำพานกุหลาบ ยกเว้นนะครับดอกพวงมาลัยดาวเรืองนะครับไม่ต้องไปวางนะครับจจุดที่สองไปจุดธูปท่อง พระคาถาอธิษฐานขอพรแล้วกั้นใจปักธูป
ก็จะอ่านจบ
ต้องกั้นใจปักธูปด้วยอืมแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงนะครับ อ่ะข้อที่สี่เนี่ยมีทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ เราก็กลางคืนก็คือว่าไปอธิษฐาน บทผ้าสามสีเพื่อเป็นการแก้เคล็ด อืมถ้าเป็นกลางคืนใช่ไหมห้าขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณ สี่พระพักตร์กายทองคำหกนำธนบัตรหนึ่งใบไปลูบที่
หัว
หัวธรรมรงค์แห่งโชค ให้เงินทองจงเพิ่มพูนนะครับเจ็ดนะครับนำกระเป๋าสตางค์ไปวนรอบกระบองนะครับ ให้เงินทองไหลมาเทมานะครับแปดปิดทององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับเก้า เก้าค่อยมาจุดธูปเสี่ยงโชคนะครับ แล้วก็อย่าลืมอธิษฐานด้วยครับแล้วก็สิบครับ ยกองค์ท้าวเวสสุวรรณเสี่ยงทายตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวเราไปจุดที่หนึ่งกันก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะจุดที่หนึ่งนะครับ
วางดอกไม้เหรอ
อืมมาวาง
ใช่ไหม
วางตรงนี้ไง
ไม่ แล้วก็วางน้ำเปิดน้ำถูกปะ
อ่าวางเปิดน้ำน้ำมันตะเกียงยังไม่ต้อง นี่นะครับผม
พอแล้ว
ต่อไปจุดที่สามเทน้ำมัน เรามาเทน้ำมันกันดีกว่าครับ
ใช่ไหมพี่
ใช่ทำไมนี้ไม่สว่างสวัยเลยอะไปอันนู้นดีกว่า
อืม
อืม มีน้ำมันครับ เทสองอันเลย จะได้สว่างสวัย ไว้ไหนอะขวดน้ำมันเนี่ยอ๋อมานี่ขวดน้ำมันไว้นี่ครับ เสร็จแล้วเทน้ำมันตะเกียงเราก็จะไปจุดที่ จุดที่สี่เนี่ยให้ไปปลดปลดผ้าสามสีเหรอข้างบนใช่ไหม อ่าแล้วก็ไปขอพร ไปขอพรเบื้องหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณสี่พัก ก็คือข้างบนนะครับเดี๋ยวเราต้องเดินไปข้างบนนะครับ อืมโอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปข้างบนกันดีกว่าครับ หยุดเลย
ขันใจนี้มาใหม่ อันนี้มาใหม่
นี่เลยใช่ใช่เราต้องขึ้น ขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วเราค่อยมาขอพร
อ๋อโอเค
ตรงนี้เลยโหนี่คือหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยเหรอ ใช่ครับเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปขอพรข้างบนก่อนเดี๋ยวเราลงมาจุดจุดนี้ แล้วก็มาปัก
อันนี้เราต้องสวดคาถานี้ก่อนไหม
มา ใช่
เหมือนจะไม่เคยสวดเลยวะ ไม่มีกุหลาบอ่ะ ไม่มีธูปด้วย
ไม่เราไหว้ข้างล่างหมดแล้ว
อ๋อเหรออันนี้ไม่ต้องสวดแล้วใช่ไหม ไม่มันคนละบทนะพี่
อ๋อโอเค เราไหว้ก่อนก่อนนะครับดูเข้มขลังมากเลยนะครับ ขอพรท้าวกุเวศ
ก็รูปใช่ไหม
ขอพรท้าวกุเวศครับ
อืม
ตั้งมาก่อน เวสสัง นะโมนะโมพุทธายะ ตั้งจิตอธิษฐาน รูปที่ทำมาลงครับรูปที่แรกนะครับ ขอให้ผมค้าขายเจริญรุ่งเรืองชื่อเสียงโด่งดังนะครับ
เป่าสามครั้งตบเงิน
อธิษฐานเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋า
วนไปจากทางไหนอ่ะ เอาทางข้างนี้พอถนัดแล้วกันนะ
อืม
ทางขวา นี่ถูกไหม
ข้าพเจ้าขออธิษฐานเบื้องหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณ
หนึ่ง สอง สาม
ขอให้กระเป๋าใบนี้
ขอให้มีเงินเยอะ
จงเต็มไปด้วยทรัพย์สินมีค่าเงินไหลมาเทมาเราไม่มีกระเป๋าเนี่ย
ๆมีเงินนี่ไงโทรศัพท์พี่ไง
โทรศัพท์เราถ่ายอยู่ อ๋อเนี่ยกระเป๋าเราเนี่ยนี่เลยครับกวักเข้ามา ไม่มีอะไรเลย วนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเงินนะ
เดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวหยุดคลิปปุ๊บเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาวนดีกว่าอ่ะประมาณนี้ครับให้เราได้ลุ้นกันอีกแล้วนะ
อ่ะ อ่ะ
วางเมื่อกี้วางวางวางอะไรนะเขาเรียกว่าธูปใช่ไหม
ถูกหาย
ตัวเลขไว้แล้วคุณลุงเขาเอาไปทิ้งนะครับ ของผมเก็บใส่กระเป๋าไว้เหลืออันเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมา ดูนะครับว่าวันนี้จะได้โชคไหม ได้ไหมเงิน
ได้
โอเคเดี๋ยวให้ใครปัก เอาไปปัก
เอาทำไมพิมพ์ไม่ปัก
เอาไว้มุม
มาแล้วอย่าลืม
เอาไว้อย่าลืมตรงไหน เอาเอาไม่ต้องเอามิดไหม
นิดเลย เลขออกฝั่งไหนจะได้ดูชัดๆ ได้ไหม
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูครับเดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นกันต่อนะ
ไป อืม ไปรอด เห็นเขาล้วงหาย อยากเล่นนะ
สีประจำวันเกิด
พิมพ์ ของพิมพ์สีอะไร สีอะไร จะพูดกลางคืนนะถ้าจำไม่ผิด พูดกลางคืนปะ มาสามคน
เดี๋ยวเราจะมาลอยกันตรงนี้นะครับ
อ้าวตรงนี้ไม่มีไฟนะพี่
จุดแล้วนะครับ
เร็ว
ไป
ไปสวยๆ
เราก็มาเดินลอด ต้องจับรวยๆนะ
เขาให้เดินกี่รอบนะ
รอบเดียวไหม
รอบเดียวใช่ไหม
ครบแล้วเหรอแค่นี้
ใช่ไหม
รวยๆนะคะ เสร็จแล้วเราไปไหนกันต่อ
นี่ไปนี่นี่นี่ ที่พี่เคยมาทำเนี่ยซ้ายมือซ้ายมือ นี่นี่
นี่เลย งั้นผมขอรับนะครับเขาบอกว่าข้าให้เองรวย สาธุ
ไม่ต้องเหยียบเก้าอี้ด้วย
รวยๆนะครับ ต้องยืนบนเก้าอี้ไหมเนี่ย
ไม่ถ่ายเด็กใช่ไหม
พักเบรกครับ แอดมินเราหิวน้ำแล้ว
อยากเล่นกับ
ชอบมากเลยครับผมแต่โฆษณายังไม่เข้านะกินทุกวันนะครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
โอเคครับขออนุญาตกดสักครู่ครับ มา เดี๋ยวเรามาดูเลขกันดีกว่าครับ อันไหนของวางไว้ตรงไหนอะ
ตรงนี้
อันไหนอะ มีได้แค่สองตัวเองอะ
ก็เรามีดวงแค่สองตัวนั่นแหละ
ได้เลขแค่สองตัวเองสองศูนย์ นี่นะครับผม เอาไปหวดกันนะ สองศูนย์ ข้างๆไว้ด้วยนะหนึ่งหก ไป เราไปหาเลขกันดีกว่าครับ ที่เดิม
ถ่ายลงได้เหรอเลขอะ
ได้ดิ
ซูมมาเลย
ซูมมาเลยใช่ไหม
ซูมมาเลยเออ
เรียบร้อยแล้วนะครับผมซื้อแล้วนะฮะ
เศรษฐีคนต่อไป
เศรษฐีคนต่อไปแบ่งพี่ปะเนี่ย
แบ่ง
โอเคแบ่งนะนี่เป็นหลักฐานนะแบ่งเท่าไหร่
ครึ่งครึ่ง
<laughs> รวยแล้ว
ครึ่งครึ่งรางวัลที่หนึ่งครึ่งครึ่ง
โอเคครับผมมาทำบุญเรียบร้อยครับ ใครว่างนะครับผม จะมาขอพรนะครับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมจะมาทำบุญนะครับเงียบ
ถูกป่ะ
เงียบสงบนะครับตอนนี้เกือบประมาณตีสองกว่าแล้วนะครับผมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม
สองใบนี้ถูก สองใบนี้ถูกป่ะเนาะ
ว่างๆก็มากันได้นะครับผมเงียบเลยนะครับผม
เราเป็นเศรษฐีอะเดินสาธุอะ
อ่าที่นี่นะครับก็มีนะครับมี
ไปไหว้ข้างหลังได้ไหมอยากไปไหว้ข้างหลังไหมพระพิฆเนศเนี่ย
ตู้เครื่องดื่มให้ให้กดกันนะครับ
อยากไปเสี่ยงเซียมซีอ่ะ
ตรงไหน อ่ะก่อนกลับเดี๋ยวเราไปไหว้
ข้างหลัง
พระพิฆเนศแล้วก็เสี่ยงเซียมซีกันนิดนึงนะครับ เข้าไปดูกัน
สวยพระพิฆเนศทำใหม่เหรอ
อืมใช่ใช่สวยสวยไหม
สวย
ดูกันครับ อุ๊ยอ่าฝากประชาสัมพันธ์เลยเลยดีไหม เนี่ย
เรื่อง
อุปสมบทนะครับวัดบางชันนะครับผม
ไปไหน
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนครับบวชฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย หนึ่งครั้งในชีวิตทดแทนคุณบิดามารดานะครับผม
อันนี้คือที่ไหว้พระพิฆเนศปะ
นี่เลยนะครับผมใครจะร่วมบริจาคนะครับ
ขอไหว้พระ
หรือจะสมัครบวชก็มีรายละเอียดตามนี้เลยนะครับผมอ่ะ นี่นะครับ
มา